ไม่รู้ว่าจะได้เสียงไหมอะดิ โอ๊ย ไม่รู้ว่ามันจะมีเสียงไหมอะเออขอให้มัน
เจ็บเจ็บ
มันก็หลบไปอี ไปไปไปมูแยน อุ๊ย
อุ้ย
อีมีน กูอ้อม อีมีนอ้อม อ้อม อุ้ยเหี้ยไม่ใช่อ้อมมาแล้วเจอมินแตกนะ
เขาได้ยินเสียงเมนแตก
แกอยู่ไหนเนี่ย มันไม่มา
ตกเก้าอี้อีเด้อ เจ็บ
มันไม่มา ไปเร็วๆ
เจ็บเจ็บ
กูขอให้เจอแบตเตอรี่เหอะ กูใช้ไฟฉายเปลืองที่สุดแล้ว อุ้ยเชี่ยตกใจหมด โอ้ย อีเพื่อนเวรตกใจ
นนไปไหน
เจอถ้ำปีนาโน
อุ้ยเมนแตก
อุ้ยเฮียเดี๋ยวกูตุยดอก ดอมมีปะแน่รี แน่รี อุ้ยตุยเย่เลย ดัมมีปะเอเออุ้ยอ๋อเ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 อขอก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  อีนาโนอยู่ไหนวะยูราชโร ใช่ ที่ตรง ที่เรา ตายอะ ดัมมีบะเอเอ เอเอ ขอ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 
เปิดยังวะ นนแรงเปิดยัง
ไอเดน เปิดห้าโมง อุ้ยอุ้ยเมนมาเมนมาเมนมา อี
มันแตกเร็วๆอีโด
กูตกใจหมด
นน ไอ้เหี้ยนนมึง นนมึงนี่แม่งเหี้ยจริงอะ มันจะเข้ามาแล้วเมื่อกี้
แต่มันแต่มันตัวสูงไง มันก็เลยหลบหลุยเข้ามาไม่ได้ แต่เมื่อกี้เกือบไปแล้วนะ
อัดคลิปปะเนี่ย
แดงเขือกไปทั้งถ้ำอ่ะ ทัมบิบา
อัดคลิปปะเนี่ย
เน รี เนรี ระหว่างนี้เราก็แอดเพื่อนรอ
ปะเนี่ย
โตป้านะคะ ใครที่มีรายชื่ออยู่ในนี้ก็ ค่ะ ก็เป็นเพื่อนกันเนาะ มาเป็นเพื่อนกันดีกว่า
อัดคลิปปะเนี่ย
อืม กลับ ด้วยนะครับ
มึงอัดคลิปปะเนี่ย
เออ กูอัดอยู่ ผีมาก็เลยอัดไงแก ขอให้มันมีเสียงเข้าเถอะสาธุ ยา เดี๋ยวมันมาอีก โอ้โห กูนี่ก็เสียวก็มากเลยเดี๋ยวนะ นกคุยตุ๋ย มันมาแล้ว เพื่อนมันส่องไฟให้มึงอะ <laughs>
เฮ้ย อย่าลืมเอาคลิปลง YouTube ด้วยนะขอมีเสียงด้วย
ยิ้ม
เข้าใจไหม ไม่ได้พูดคำหยาบเลยจริง
ดันเพื่อนไปอีฉลองฉลอง ไว้ไว้ไว้ ไม่ต้องให้มันเข้ามา ดันมันออกไป ดัน คอก เดี๋ยวเราก็ได้ตายหมด เฮีย เฮียเดี๋ยวแกมันค้างแกมันค้างให้มันอยู่ข้างนอกกันกันกันไว้กันกันไว้ไอ้เหี้ยกัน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 นนก๋อย น้อง น้องกับ ตันห้าแปดคนไทยป่าวะ
ๆเฮ้ยนั่นมันอะไรน่ะ
เมนแท็ก เมนแท็ก อุ้ยชีเมนแท็ก
มันยังไม่มาเลยอ่ะ
ปิดไฟฉายก่อน เปลือง
อุ๊ย
เพื่อนเพื่อนค่ะ ไอ้เหี้ยตาถ่วย
อ้าว
เมนแตกกูอยู่ตรงนี้ อีเหี้ยตาถ่วย ตาถั่วมากเลยแบตไฟฉายกูก็จะหมดแล้วเนี่ย
ก็เพื่อนมันก้มอยู่ไง
โอเคก็บ๊ายบาย